เทศกาล งานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ด
ครับริ้วขบวนที่2กำลังผ่านเข้าสู่บริเวณการจัดงานครับก็คือพี่น้องวัดกลางมิ่งเมืองนะครับมีหน่วยงานที่สนับสนุนก็คือโรงเรียนอนุบาลไพโรจน์โรงเรียนไพโรจน์วิชาลัยโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ ริ้วขบวนก็จะประกอบไปด้วยป้ายชื่อหน่วยงานและก็เป็นต้นเทียนพรรษาของพี่น้องชาววัดกลางมิ่งเมืองแล้วตามด้วยขบวนรำถวายเทียน ครับเราชาวพุทธศาสนิกชนมีความเชื่อมั่นว่าการจะทำบุญ เราจะทำให้จิตใจแจ่มใสเบิกบานผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นไปตามพุทธโอวาทที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า คนที่จะดีที่จะเลิศนั้นจะต้องทำดีเว้นชั่วและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นหนึ่งในกระบวนการ ของการสืบสานตำนานเทียนพรรษาของพี่น้องวัดกลางมิ่งเมืองก็คือ การทำให้จิตใจบริสุทธิ์ด้วยการใช้สื่อด้วยการรำถวายเทียนครับผม
อันนี้เป็นขบวน สืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดขบวนที่2วัดกลางมิ่งเมือง โรงเรียนอนุบาลไพโรจน์โรงเรียนอนุบาลไพโรจน์สุรัสวดี โรงเรียนอนุบาลสุรัสวดีไพโรจน์โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และพี่น้องชาวคุ้มวัดกลางมิ่งเมือง ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวคุ้มวัดกลางมิ่งเมืองเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณโรงเรียนอนุบาลไพโรจน์โรงเรียนอนุบาลสุรสวดีไพโรจน์ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ
ครับหลังจากเป็นการรำถวายเทียนแล้วนะครับก็จะเป็น ขบวน ที่เป็นคุณหนูตัวเล็กๆนะครับ ได้น้อมนำ เทียนพรรษานะครับไปถวายที่วัดนะครับโดยมีจุดประสงค์ว่าจะให้คุณหนูคุณน้องนี่แหละที่จะ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะครับได้ร่วมสืบสานการทำบุญ ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการน้อมนำพุทธศาสนาโดยเอาเยาวชนตัวเล็กๆนะครับได้รู้จักเข้าวัดและก็ทำบุญถวายเทียนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ครับคุณหนูคุณน้องลูกๆทุกคนนะครับมีความตั้งใจก็ได้ มาร่วมในขบวนนะครับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้ก็อากาศดีนะครับฝนฟ้าไม่ตกนะครับ แดดก็ไม่ร้อนนะครับพอดีนะครับนี่ก็คือการอิ่มบุญนะครับผม
กับลานบุญแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นห้องเรียนด้านวัฒนธรรมประเพณี ที่ดีที่สุดงดงามที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เราจะปลูกฝัง ให้เยาวชนคนรุ่นหลัง ได้ตระหนัก ได้รู้คุณค่า ของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพวกเราชาวร้อยเอ็ดครับ
การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ การที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจ ได้เสียสละเวลา ได้แสดงออกซึ่งความเป็นศิลปะวัฒนธรรม นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เกิดความมั่นคงของชาติ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ เป็นเยาวชน เด็กเล็ก ได้ร่วมมือร่วมใจกันแสดงออก นั่นก็คือเป็นความสมัครสมานสามัคคีที่เกิดขึ้นของคนในชาติ ครับท่านจะเห็นเยาวชนลูกหลานนะครับ มาร่วมขบวนมายืนในแถว ด้วย รอยยิ้มด้วยความสุขใจนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นยอดปรารถนาของการจัดงาน ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับเราได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมมาอย่างดีเลิศ มายาวนาน
ครับสุดยอดการรำนะครับ ครับจากพี่น้องวัดกลางมิ่งเมืองนะครับ ครับรำถวายเทียนทำให้จิตใจบริสุทธิ์นะครับ ก่อนจะไปทำบุญก่อนจะไปทำทานนะครับต้องทำจิตใจอันบริสุทธิ์ถึงจะได้บุญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณหนูคุณน้องก็มาแสดงออกและก็ร่วมรักษาไว้แล้วซึ่งวัฒนธรรมประเพณีนะครับ นี่ก็เป็นพี่น้องจากวัดกลางมิ่งเมืองนะครับ
วัดกลางมิ่งเมืองนั้น มีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน ได้แก่โรงเรียนอนุบาลไพโรจน์ โรงเรียนสุรัสวดีไพโรจน์ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และชุมชนทุ่งเจริญ
ครับนี่ก็เป็นคณะครูอาจารย์จากโรงเรียน อนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับหรือท8นะครับที่มาร่วม รักษาไว้ในประเพณีอันดีงามของเรานะครับตามด้วยขบวนพุทธศาสนิกชนร่วมใจนะครับ ก็ถึงวันสำคัญนะครับวันนี้อาสาฬหบูชาพรุ่งนี้วันเข้าพรรษา ก็ต้องร่วมใจนะครับบอกลูกบอกหลานบอกทุกคนนะครับ ให้ไปที่วัดเพื่อไปทำบุญนะครับทำจิตใจให้แจ่มใสร่าเริงทำดีเว้นชั่วนะครับตามพุทธโอวาทที่พระพุทธองค์ได้บอกกล่าวไว้นะครับ ครับสำหรับขบวนที่3นะครับที่จะผ่านเข้ามานะครับ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ